เอ๊ะทำไมปวดท้องอย่างนี้เนี่ย โอ๊ยปวดท้องจังเลยปวดท้องอ่ะโอ๊ย
ฮะ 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 อะไรอ่ะ
ปวดท้องอ่ะ
ปวดอีกแล้วเหรอ ฮะ
ปวดท้องมากๆเลยปวดกว่าเดิมอีกอ่ะ
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยมีน้ำอะไรออกมาด้วยอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแย่แล้วแย่แล้วไงเฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันมีน้ำออกมาจากช่องนั้นด้วยอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวแอบมาดูใกล้ๆก่อน เฮ้ย
โอ๊ย
มีหัวด้วยเฮ้ยเฮ้ยหัวอะไรอ่ะหัวเอเลี่ยนแน่เลยเอเลี่ยนลืมดู
โอ๊ ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ๊ยจะตายอยู่แล้วอ่ะ
รอก่อนรอก่อนใจเย็นๆทำไงดีทำไงดีหรือว่า
โอ๊ย
จะคลอดแล้ว จะคลอดแล้วหรือไงเฮ้ยงานเข้าแล้วทำยังไงดีทีนี้เนี่ย
ปวดไปหมดเลย
รอแป๊บดึงดูเลยว่าปวดนี่เอาถังมาลองน้ำไว้ลองน้ำตักแล้วกันนะเอาเจอเชิบตักน้ำบอกว่าเชิบ เชิบทำความสะอาด
โอ๊
เชิบ
ย
เอ้ยเรากำลังถามอย่าร้องสิตกใจหมด เชิบ ไอ้ตักน้ำแล้วไงต่อดีนะทำไงดีอะโอ้ยเอ้ยโอ้ยคอย ไม่ได้เป็นหมอตามแย้ซะหน่อยเฮ้ยโอ้ยทำยังไงดีอะโอ้ยอ๋อ
โอ๊ยจะตายอยู่แล
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
้ว
หนังนี่ไงเอาผ้ามาล้อเอาผ้ามาล้อเอาผ้ามาเช็ด เชิบเชิบเชิบเช็ดร้องแล้วนะเอาผ้ามาล้อแล้วเรียบร้อยเอาถังมาวางตรงนี้ด้วยโอเค
โอ๊ย
หมดยังนี่ไงนี่ไง เอาละ เอาเชือกมา
โอ๊ย ปวดท้อง
รู้แล้วนะว่าปวดท้อง
ปวดไปหมดเลย
อ๋อโอเค โอเคเอาละ 1 2 3
อือ
เบรกออกมา
อือ
เบรกออกมา
อือ
โอ้
อือ
โอ้ โอ้กิน
โอ๊ยปวดท้องทำอะไรอยู่
อ๋ อได้แป๊บนึง โอเคโอเคอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะพร้อมแล้วนะ
อือ
1 2 3 เอ
อือ อือ
อีกดิ
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
เด็กเหรอเด็กคลอดแล้ว เฮ้ย
อ่า
ไอ้คลอดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
แป๊บหนึ่งนะ เราแป๊บหนึ่งนะไปหาเตียงก่อนหาเตียงก่อนโอ้ต้องนอนต้องนอน คลอดแล้วคลอดแล้ว
อ่า
โอเคจั
ลูกน่ารักไหม
บอุ้ม น่ารักจับอุ้มนอนเตียงนอน โอ้ย โอ้ยเธอ
อะไร
ลูกน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ย
น่ารักจัง
ใช่นะน่ารักมากๆเลย
แล้วเราจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรอ่ะ
แต่ตั้งชื่ออะไรดีนะฉันคิดไม่ออกอ่ะที่ฉันบอกให้ทุกคนคิดอ่ะทุกคนคิดให้หรือยังนะ ชื่ออะไรนะ อ๋อรู้แล้วชื่อว่า
ว่า
ชื่ออะไรอ่ะลืม
ว่า แต่ว่าลูกเราแก้มป่องมากๆเลยน่ารักจัง
ก็ ชื่อแก้มป่องเหรอโลกของเราต้องชื่อ
ไม่
นี่ไงชื่อ ลืมอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
แก้มใส
แก้มใสเหรอ
น่ารักไหม
ไม่เอาอ่ะแก้มใสอ่ะมันดูเป็นผู้หญิงเกินไป ฮะเธอชื่อนี่ไม่ใช่เหรอเธอชื่อวิว
ใช่
ลูกต้องชื่ออะไรอ่ะ
นิวไหม
ชื่อนิวเหรอ
ใช่
ใช่เป็นชื่อที่น่ารักมากๆเลย เอาล่ะ ต่อจากนี้เฮ้ยจะไป อ๋อต่อจากนี้ลูกก็ชื่อนิวนะเธอลูกร้องไม่หยุดเลยอ่ะ
ลูกหิวหรือเปล่า
เธอ
เดินไปข้างนอกไป
สงสัยลูกน่าจะหิวนมว่ะเธอ
เดินไปข้างนอกไป
โอเค เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตอนนี้ฉันเป็นพ่อคนสั้นแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้ยเกือบตายไม่เคยคลอดลูกครั้งแรกเอาแทบแย่เลยเอาไปว่าฉันต้องเอาผลไม้ให้ลูกกินสักหน่อยแล้วนี่ไงขนมปัง1ชิ้น
ไอ้หนุ่ม
เบอร์รี่1อันคุณลุงมีอะไรให้ฉันช็อปบ้างอ่ะกล้วยมีไหม มีอะไรให้ฉันช็อปบ้าง มีต้นกล้วยโอ้ อ๋อรู้แล้วนี่เราต้องไปไอ้นี่ เราต้องไปเอาของกินให้กับลูกเราเธอตอนนี้เธอให้นมลูกอยู่หรอ
อย่าเพิ่งเข้ามานะให้หนุ่มลูกอยู่
โอเค อะไรทำไมต้องให้นมลูกด้วยอ่ะทำไมให้ลูกกินของกินไม่ได้
ลูกหิวไง
อ๋อก็เข้าใจแล้วเฮ้ย เราต้องไปเอาของกินก่อนที่เราปลูกไว้นี่ไง แครอทอุ้ยโตหมดเลยที่เราปลูกไว้อุ้ยอย่างนี้ก็ต้องเก็บเกี่ยวสินะเกี่ยวให้หมดเลย
โอ้ยลูกอย่ากัด
อะ ลูกกัด ลูกจะกัดได้ยังไงอะฮะ
ลูกจะกัดอ่ะ
เออน่ะดูดีๆเธอน่ะเธอ นี่ ฉันเอาขนมป่ามาให้กินเยอะแยะเลย กินเยอะๆนะจะได้แข็งแรง ทั้งลูกทั้งเมีย นี่แล้วก็ เฮ้ย โอเคได้แล้ว เดี๋ยวขอเก็บก่อน นี่ แล้วก็นี่ เอาล่ะ ถึงเวลากลับบ้านไปเอาอาหารให้กับลูกๆของเราฮ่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 าเป็นไงบ้างเธอ
เออเออ ลูกกินนมเยอะเลย
อ๋อ
ลูกกินจุมามากเลย
สรุปแล้วลูกของเรานั่นชื่อว่า
นิวส์
ชื่อนิวสินนะ งั้น
ลูกหลับไปแล้วอ่ะ
ใช่หรอไหน
ใช่
โอ้โห โห
โห
นี่นิสัยเหมือนเธอเลยเนี่ยเฮ้ย
โห ไม่ใช่
ก้นเหมือนเธอเลย
ไม่ใช่
แต่โอ้โห สภาพลูกฉัน ทำไมต้องเกิดมาเป็นแบบเธอได้เนี่ย อะ
เอาไม่รักลูกเหรอ
รักสิ
พูดอย่างนี้ไม่รักลูกเหรอ
รักสิ
ไหนบอกรักลูกสิ
ป้ารักลูกนะ โอ้โห
โอ้โห
รุนแรงจังเลยอ่ะ สภาพไม่น่ารอด อ่ะนี่ ป้าเอาของกินมาฝากขนมปัง
เฮ้ยลูกยังเด็กลูกยังกินไม่ได้
อ้าว ใช่หรอ
ใช่ลูกกินได้แต่นมแม่กับน้ำอ่ะ
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ก็เจอเคยอยู่ฟังอะไรไหมอ่ะ
แล้วฉันเอามาเยอะแยะเนี่ยทำอะไรไงเนี่ย
ก็ไม่เคยอยู่ฟังอะไรก่อนอะรีบร้อนทำอะไรไปไม่รู้อ่ะรีบไปไหนก็ไม่รู้อ่ะไม่เคยถามอะไรสักคำหรอก
แล้ว โอ้โห แล้วใครจะกินเนี่ยทีเนี้ย
เก็บไว้ค่อยกิน
โอเค เก็บก็เก็บ เซ็งชะมัดเลย ฉันคิดว่าถ้าเขาฉันเก็บไว้ในกล่องนี่น่าจะหายไม่เก็บละเก็บไว้ในตัวที่แหละดีที่สุดละ อะไร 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 ทำอะไรอ่ะ เอ้ยอย่าเดินเข้าใกล้อย่างนี้ดิ เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า
อะไร
This is Sparta!
รู้แล้วน่ะ ไม่ได้อ่ะ เธอทำบ้าอะไรของเธอเดี๋ยวฮะ
ไม่รู้
อ่ะรู้แล้วว่าหิวเอาไปกินไป เอาไปพอยังอ่ะ
พอแล้ว
เอาไปเยอะๆรู้ว่าเพิ่งคลอดลูกควรพักผ่อนเยอะๆเนี่ย
โอเคนอนแล้ว
เอาไป นอนไป
แล้ววันนี้จะทำอะไร
นอนไปเถอะ
เฮ้ยเราต้องขยายบ้านให้ลูก
นอนไป
เราต้องขยายบ้านว่าจะอยู่ด้วยกัน3คน
เออรู้แล้วงั้นก็นอนไปก่อน
แล้วทำไมต้องนอนอ่ะ
เพิ่งคลอดลูกมาเสร็จก็นอนซะ เฮ้ย ดูไปดูมา นี่ก็เมียฉัน นี่ก็ลูกฉัน เฮ้ยที่นอนมันอึดอัดขนาดนี้ เฮ้ยเราต้องสร้างบ้านใหม่แล้วสินะ แต่ถ้าเรามาสร้างตอนนี้มันก็ยังไม่พร้อมอ่ะ เพราะตอนนี้ แฟนของเรากำลังเพิ่งคลอดส่วนลูกของเรากำลังจะโต เราต้องรีบสร้างบ้านก่อนที่สองคนนี้ ตื่นเหรอ คิดไม่ออกจะสร้างบ้านดีไหมเนาะ งั้นตัดสินใจแล้วเอาล่ะเราจะสร้างบ้านกันแต่ เราก็ต้องให้แฟนฉันช่วยสร้างบ้านด้วยส่วนลูกก็อยู่บ้านนี้ไปก่อนให้พ่อแม่ไปสร้างบ้านด้วยกันตกลงตามนี้วู้ฮ่าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่า
เราจะช่วยสร้างบ้าน
อะไร
ช่วยสร้างบ้าน
รู้แล้วว่าจะสร้างบ้าน
ช่วย
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุด ขอเหรียญก่อน เหรียญ นี่ไงเอาเหรียญมาได้แล้ว แล้วเราต้องทำการครับ อะไรนะ ครับเจ้านี่อ๋อไม่ใช่ ครับเจ้านี่ หายไปไหนนะ
เจ้าไหน
หาอยู่แป๊บหนึ่งนี่ไง เอามาหนึ่งอันปุยฝ้ายเราได้ปุยฝ้ายมาแล้ว แล้วเราก็จะมาครับเตียงฉันต้องครับเตียงก่อนแต่เตียงมันอยู่ไหนอะหาไม่เจอ เตียงนี่ไงเจอแล้วอ๋อต้องใช้ไม้กับ กิ่งไม้เอามาแล้วก็ไม้อยู่ไหน นี่ตัดไม้ตั้งเยอะแยะเลย โอเค ครับเตียงได้โชเดะ แล้วเราก็โอ้ยมันมืดแล้ว เธอไปนอนกับลูกไป
ต้องนอนด้วยกัน3คนไง ไม่เลย อะ
งั้นจับลูกไว้นอนงั้น เธอนอนข้างๆลูกแล้วกันเดี๋ยวฉันนอนตรงนี้ มันอึดอัดคับแคบจริงๆเลย
แต่มันก็อบอุ่นดีนะ
อบอุ่นยังไงอ่ะมันอึดอัดขนาดนี้เนี่ย
อบอุ่นอยู่ด้วยกันอบอุ่นสุดแสน
เธอนอนมันอึดอัดเกินอ่ะฉันว่าเธอ
ไม่เอาต้องนอนด้วยกันสินี่เพิ่งคลอดมาจะไม่ตามใจกันเลยหรือไงอ่ะจะนอนออกข้างนอกอย่างเดียวเลยทำไมไม่อ่านนอนด้วยกันบ้างนี่มาเพื่อนครอบครัวเดียวกันแล้วนะมีลูกแล้วนะ แล้ว
ตายดีกว่าโดนเมียโบนะ
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไป
จะนอนไม่นอน
และฉันก็ยังไม่ตาย
จะนอนไม่นอน
ไม่นอนฉันจะนอนข้างนอก
จะนอนไม่นอน
จะนอนข้างนอก
จะนอนไม่นอน
ฉันจะนอนข้างนอก
ได้แล้วจะบอกลูกนะว่าพ่อไม่รักครอบครัว
รักสิไม่รักจะไปหาของกิน
แต่ว่าไปนอนด้วยกัน
จะนอนตรงนี้
เออจำไว้จะไม่คุยด้วยแล้ว
นี่
นอนไหนก็นอนไปเลย ไม่คุยด้วย
ฉันทำอะไรผิดอีก ก็แค่บ้านมันคับแคบฉันก็แค่ไปนอนข้างนอกเพื่อให้เขานอนสบายใจ ฉันก็นอนข้างนอกให้ยุงกัดฉันทำอะไรผิดอ่ะ
ผิดที่ไม่นอนด้วยกันไง
ฉันต้องทำยังไงอ่ะชีวิตมันแสนเศร้าใช่ไหม
รีบนอน
นอนก็นอน มา
จะต้องนอนด้วยกัน
นอนก็นอนด้วยกันบ้านมันคับแคบก็เห็นอยู่
ก็ไปสร้างพรุ่งนี้
นอนก็นอนนอนก็ได้ ไม่ต้องมาบ่น
อืม อืม
เพีย เอ้าเธอลูกตื่นแล้ว
ว้าว ลูกตื่นแล้ว อ๋อ
อ๋อ ตัดดิ อยากคุยกับลูกหน่อยหลบหน่อย
อ๋อ คุย
ลูกจ๋า ลูกชอบแม่หรือชอบพ่อมากกว่ากันน่ะ เลิกชอบแม่แต่ชอบ
ชอบแม่
บอกว่าชอบพ่อ
แม่ แม่
เอางี้ชอบม้าหรือชอบป๊ามากกว่ากัน ป๊า
ม้า
ป๊า
ม้า
ลูกบอกว่าป๊า
ถ้าชอบม้าไอสองที
ลูก
อ๋อชัดเจน
รู้เด็กมันยังไม่รู้เรื่องหรอกจริง
อืม
เอาล่ะ ลูก โตมานะต้องเก่งแบบพ่อเข้าใจไหม อย่าไปทำตัวแบบแม่
เก่งตายอ่ะ
อย่าไปทำตัวแบบแม่เข้าใจไหมเอาล่ะเราต้องเตรียมตัวไปสร้างบ้านกันแล้วนะ
ใช่
แต่ก่อนอื่น การสร้างบ้าน ไม่ใช่วันนี้ แต่จะเป็นวันพรุ่งนี้ เข้าใจไหม
วันนี้ทำอะไรอ่ะ
วันนี้พวกเราจะพอก่อนงั้นถ้าทุกคนนะชอบคลิปแนวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เฟี้ยวแล้วก็พี่วิวแล้วก็พี่คิวกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เฟี้ยวพี่วิวและพี่คิวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาจุบ ข
ฮะ
อเสียงลูกหน่อยบ๊ายบายลูกพูดนี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อีกที
บ๊ายบาย
ทุกคนไม่ต้องตกใจว่าคนนั้นเสียงใครเสียงพี่คิวนั่นแหละครับงั้นก็เจอกันบ๊ายบาย ลางไม่ดีอีกแล้วฮะ